โอมชานติ วันนี้วันที่เก้าเดือนพฤศจิกายนปีสองพันยี่สิบสามเราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานเมื่อลูกอยู่ในสำนึกร่างมายาจะตบตีลูก ให้คงอยู่ในสำนึกดวงวิญญาณแล้วลูกจะสามารถทำตามสีหมัด ของพ่อได้ คำถามของเมอรีในวันนี้พ่อมีลูกๆผู้ที่กำลังเพียรพยายามสองชนิด พวกเขาเป็นใคร คำตอบชนิดที่หนึ่งก็คือผู้ที่เพียรพยายามได้อย่างสมบูรณ์ที่จะได้รับมรดกของเขาจากพ่อ พวกเขาเอาคำแนะนำของพ่อในทุกย่างก้าว อีกชนิดหนึ่งก็คือผู้ที่เพียรพยายามที่จะหย่าร้างจากพ่อ มีบางคนผู้ที่จดจำพ่ออย่างมากมายเพื่อที่จะเป็นอิสระจากความทุกข์ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งผู้ที่ต้องการที่จะติดกับอยู่กับความทุกข์ นี่ก็เช่นกันเป็นความมหัศจรรย์ เปลวไฟได้ถูกจุดขึ้นมาในชุมนุมของแมงเม่าที่มีความสุข นี่คือเพลง สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก จงมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความเมตตาเหมือนกับพ่อและปลดปล่อยทุกๆคนออกจากความทุกข์ แสดงให้พวกเขาเห็นหนทางที่จะไปสู่ความสุข อย่าได้แสดง การกระทำที่ทำลายล้างใดๆ ให้สร้างรางวัลของลูกไว้ ยี่สิบเอ็ด ชาติบนพื้นฐานของการทำตามสีหมัด ให้คงอยู่อย่างระมัดระวังในทุกย่างก้าวที่ลูกก้าว พรของบัพดาดาสำหรับเราในวันนี้ขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้ที่มีค่าตลอดเวลาที่จะได้รับพรจากพ่อและเอาประโยชน์จากการคงอยู่ในสำนึกรู้ ในสัญญาของลูก ขอให้ลูกนั้นจงอยู่อย่างมีค่า ตลอดเวลาที่จะได้รับพรจากพ่อและเอาประโยชน์โดยการคงอยู่ในสำนึกรู้ในสัญญาของลูก สัญญาอะไรก็ตามที่ลูกทำในจิตใจในคำพูดหรือในการเขียนจงเก็บมันไว้ในสำนึกรู้ของลูกแล้วลูกก็จะสามารถเอาประโยชน์ได้เต็มๆจากสัญญาเหล่านั้น ตรวจสอบว่าลูกนั้นได้ทำสัญญา กี่ครั้งมากมายอย่างไรแล้วลูกเติมเต็มมันได้มากมายเท่าไหร่ สัญญาและก็ประโยชน์ขอให้มีความสมดุล ระหว่างทั้งสองแล้วลูกก็จะได้รับพรจากพ่อได้อย่างต่อเนื่อง ผู้ประทานพร ดังเช่นที่ลูกนั้นมีความคิดที่สูงส่งและก็ยังแสดงการกระทำที่สูงส่งแล้วลูกนั้นก็จะมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จได้ คติพจน์ในวันนี้จงทำตัวลูกเองให้เป็นกระจกที่สูงส่งที่พ่อเท่านั้นปรากฏให้เห็นนี่ก็จะถูกเรียกว่าเป็นงานรับใช้ที่แท้จริง จงทำตัวลูกเองให้เป็นกระจกที่สูงส่งที่พ่อเท่านั้นปรากฏให้เห็นนี่ก็จะถูกเรียกว่าเป็นงานรับใช้ที่แท้จริงได้ อัจฉะโอมชานติ